ไอ้ตัวเล็ก ติดลมหรอบอกคือฟรีลอยๆอยู่หัน อ่ะมาต่อกันที่คลิปพี่น้องอยู่กับทีมงานเสียบาท วัยรุ่นสร้างตัว คน ฆ่าเราบอกขั้นน้อยๆนั่น สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ อยู่กับทีมงานเสียบาทเด้อโอ้ไป ดึก ดึกเจ้าดึก เออระวังตัวลง นะ <laughs> เจ้าเดียวมาเลยระวังตัวลงสาเด้อ <laughs> ระวังตัวลงสาเด้อลูกพี่เด้อ เอาไร เดี๋ยวไล่เบื้องดินก่อน เอาไหน เดี๋ยวคุยกันก่อน โอ้ยโลกคุณจะว่า ทีมงานนี้ไม่ต้องโบกเวกโวยวายเลยมีพอวีว่อวีว่อสั่งการไปเลย ไป ดึก นี่ของแฉแล้วว่ะ เปลี่ยนมือเลยเออ สาเด้อลูกพี่ทั้งหน้าสาเด้อ มันติดกระบะเดี๋ยวมันเทไม่ลง พูด ย่อมแพ้แล้วรถดำก็ย่อมแพ้แล้วรถไถก็ย่อมแพ้แล้ว นั่นแต่แมคโครก็ย่อมแพ้กันเลยเนี่ย สีดกระบอกในกูจีเต็มอยู่หุ่น อืม เออ เออเออ เออ ติดแขวแล้วว่ะ เออเอาไว้ยังไม่ไปกินแขวตี <laughs> คนคนกับข้าเพราะคน <laughs> ว่าแต่รถข้าคนกับข้า เอาไม้จิ้มฟันไปให้ตัวเล็กแล้ว ที่ลงจอดไปหันซะก่อน เดี๋ยวเคลียร์ดินซุ่มนี้ก่อน อืม แล้วคุณเอาไม้ไปให้จิ้มแขวแล้ว ไม้จิ้มฟันมาแล้วจ้ะว่าเอา จิ้มบล็อกอืมอืม หนีเด้อมือมือคนหนีเด้อ ออกให้ซ้ำบ่บ่ บ่ออกอืมอืม อืม <laughs> อันเต็มอันเต็มบุกี้ทอหล่อเออ เออ เอาเอา เออ เออ เออออกแล้วเออเออ ออกเบิดพอดีบาทนี้ ไปตัวแรง อืม โอ้ อืม ลึก อืม สาเด้อพี่สาเด้อเนื้อหัน ตนลงสาผมได้บึบผมเด้อ อืม อืม พี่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  อืม อืมดึก เอส วาย สามห้ายูกับที่ค่าขี้ตมแล้วออกจากสิออกได้บ่ได้เบิ่งเดี๋ยวไปหาที่ยืนใหม่ก็ได้พี่น้องเด้อ ไปหาหม่องยืนใหม่ก่อนไปว่าเต็มกระบะเอาแมคโครมาขวดเอา ลื่นลื่นลื่น อืม ยุ่มกันลูกพี่ ไอ้ตัวเล็กค่าอะไรมั้งคนใน ขั้นน้อยๆที่ขี้ตมนะเตี้ย เนี่ยไอ้ตัวเล็กที่ขี้ตมแล้วมั้งไอ้ตัวเล็กอยู่กับหางกระแพง ลึกลูกพี่ เอาไปทางไหนแล้ววะ มา เปลี่ยนมือมาแล้วลูกพี่ใหญ่มาแล้วนุ่น ลูกพี่กลาง ข้างกันห้อง ข้างก่อน มาแล้วเด้อ เจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้าป่ะ หนึ่งสามห้า ซี เข้าประจำการลูกพี่อ้วน โอ้ยติดกับบ้านเต็มนู่น เอากำลังวุ่นวายกันมีเท่าไรขนใหม่เบิด บาทนี้ รถไถสองแมคโครสอง เออขวดขวดขวดเลยว่าเออ เอาขวดให้กันด้วย ขวดดีๆเด้อ ให้รถแล่นเข้าป่าเด้ อืม อืม เบาเบาเบามือเบา คันนี้ก็ติดเหมือนกันด้วยนี่ มือเบานะ อืม มาถอยมา เกาหลังก่อน แล้วโคตรหน่อยโคตรผ้าแล้ววะมาตีขิ้งว่าอะไรแล้ว เออ หมุนไอ้เนี่ย เอาได้อีกแล้ววะ ไปไหน ถอยมาถอยมา บ่เห็นบ่เห็น <laughs> เออ บ่ได้ยิน เดี๋ยวก็ถือก้อนขี้ตมฟาดด้วยนะบ่ได้ยิน
ตมดูดแล้วเล่าเลยอ่ะ
ออกบ่ได้ติ
ตมดูด
ออกบ่ได้แต่คันน้อยๆ <laughs> เดี๋ยวคันใหญ่เลยเกินเนาะ
โอ้ยระดับไปบ้านแล้วถึงก็ได้ทั้งไหน
เออ
ไม่ต้องสอดหา เดี๋ยวผมมาเอาไม้ห้องแท็กให้เราอยู่ ดักมันมุดลงเนี่ยมันยกเลย
ไหน
คนเนาะเหรอเตรียมสูง
ฆ่าแล้วคันน้อยๆฆ่าแล้วคุณ ไปแม่ไปย่อเอาเลยไม่สอดหามมาเลย <laughs> ไม่สอดหามก้นเลย
แม่มาช่วยลูกแล้วครับแม่มาช่วยลูกแล้ว
แม่มาแล้วมันบ่
แม่ มันหมุนเจสวิงได้อีแต่ว่ามันเลี้ยวมันติดไปว่าไรมันล็อกได้ไหมตมดูด มันดันขึ้นที่นี่เอาไม้ห้องกันกี่ไม้ผมมา
แย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวก่อน รอมึงดูเด้ไปยื่นเด้ ไปไปลูกพี่อ้วน
ยังไม่โค้งยังยังโหลดเนาะ
ลูกพี่อ้วนไปส่งไปมั้ย รถไถดันบ่ไปแล้วเนี่ยนี่ไมแต่แมคโครอย่างเดียว พุ่นกำลังขั้นอยู่พุ่นออกป้องพุ่นก็ได้แล้วว่า ไอ้ตัวเล็กจะหนีแล้วไอ้ตัวพี่ใหญ่จะมาแล้ว หนีกันแล้วว่า ไปแล้ว เรื่องเขาป้าแล้วคนก็สิหนีให้กันละคนก็หาบนทางลบเพื่อกันก่อน เอาแบบไหนไปสั่งการกันไปไหม เอาแล้วขั้นหน่อยๆหนีแล้วหนีก่อนแล้วว่าคอยไต่ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วแกว่า อืม พูดเข้าป้าเลย สุดทีพอดี ส่งไม้ให้พี่ใหญ่เลย ส่งไม้ให้ตัวแม่ อันนี้ก็มีลายแยกเหมือนกันเด้อ ตรงกลาง เอส วาย หนึ่งสามห้า สี่ อืม เอาแบบไหน อืม เฮ้ยยังกองทั้งนี้เลยมันรู้สึก เกี่ยหมด ติดมืออีกแล้วหุ่นน้อยๆมันติดมือเห็นยังก็บ่ได้ อืมเอาไปกวดป้าหญ้าป้าอยู่ไอ้หุ่น ดินติดมือแล้วเด้หุ่นเศร้าป้าหญ้าป้าอยู่ไอ้หุ่น ที่ได้สิออกแล้วว่า
ไปไหนไปบ้านน้องไผ่ดิ บ้านน้องไผ่ โอ้ยว่าเดี๋ยวเลยเอาเรื่องเรื่องเรื่องรถเดี๋ยวรถไหนของไปบ้านนะ อันไงเดี๋ยวว่า หายใจก็มาเดี๋ยวไงอ่ะ โอ้ย นะว่าได้ เดี๋ยวผมไปล้างไฟก็ได้
อืม บัดบ่ตีขี้เลยออกมาบ่ได้แล้ว ข้าจอรอเลยคุณ เห็นแต่ข้อ แต่ข้อกับหัว แค่งานอีกจบก็เป็นจบเกมแล้วนี่แค่ตรงแค่ตรงเนิ่นๆนี่ ไปใส่อีก ออกมาบ่ ไอ้ตัวเล็กคืนกลับข้างขึ้นกลับมาทางเก่าบ่ได้ต้องไปบุญออกข้างบุญเดียว
กี่ห้าสี่ร้อยนะ
เขาป้าไปแล้ว หนีเขาป้าเขาดงไปแล้ว คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ดูตัวเล็กมันจะไปได้ไหมเนาะ เดี๋ยวนี้ในป้ามันกินติดล้อแล้วอัดล้อแล้วไปแล้ว คลิปนี้สวัสดีครับ